ทานกับข้าวเหนียวแล้ว <laughs> เนื้อหาของกฎชุมชนเลยนะส่วนใหญ่จะผิดข้อติดข้อสองที่เป็นสีเทากันเนาะ แต่ของผมนี่ไม่ติดผมผ่านหกหมื่นปุ๊บเขาแจ้งให้มา stream อ๋อโอ stream อ๋อโอเคแล้วตั้งค่าหรือยังอ่ะถ้า stream ตั้งค่าแล้วรีบตั้งค่าเลยครับถ้าเราไม่ติดข้อไหนในห้าข้อเขียวหมดอย่างเงี้ย มากครับขอบคุณมากพี่ก็เรื่อยๆ เรื่อยๆตอนนี้มันผ่านนี่แล้วเนาะผมสบายเลยผมไปเรื่อยๆของผมอะ ดีแต่ว่า ปัญหาคือการมองเห็นเขาเปิดให้น้อยครับมันมันก็เลย ยัง คลิปมันส่งไปให้ ครับเนาะสู้เนาะ ไปอะ stream อ๋อโอ stream อ๋อโอเคแล้วตั้งค่าหรือยังอ่ะถ้า stream ตั้งค่าแล้วรีบตั้งค่าเลยครับถ้าเราไม่ติดข้อไหนในห้าข้อเขียวหมดอย่างเงี้ยเอออร่อยมาก <coughs> ผัดกะเพราครับ เผ็ดกะเพราอร่อยแซ่บ ยังไม่เจอเลยอ่ะ พี่ทองหมุนอีก <laughs> สวัสดีครับ <coughs> ทานข้าวไม่ดีก็เขียนคำอะไรก็ง่ายๆก็ได้สตอรี่เอารูปเลยลงก็ได้ข้อความก็เหมือนกันก็พิมพ์คำสำคัญอะไรก็ว่าไป สวัสดีครับสวัสดีครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราเข้าไป ไอ้ ชมไลฟ์อะไรต่อไปมันจะขึ้นมาเองงงเหมือนกันนะของพี่ทองหมุนก็ไม่เห็นขึ้นผมก็เข้าไปโปรไฟล์ก็ ก็แนะนำ ให้ปลอดภัยครับ อย่างน้อยได้หนึ่งอันก็โอเคแล้วเนาะ ความสุขเล็กๆผมก็โอเคแล้วนะผมก็ภูมิใจละ ภารกิจเนาะมีงานก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับก็พยายามไลฟ์ตอนช่วงพักครับ เขาส่งไปให้น้อยมาให้กำลังใจขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากครับ เนาะก็สู้ไปด้วยกันเนาะ <laughs> ด้วย <laughs> ก็ไปเยี่ยมอยู่แล้วก็ไปชมมีโฆษณามีอะไรอ่ะผมก็จะบอกนะครับเอาผมผ่านแล้วพี่ผมเพิ่งผ่านได้ ก็ทักทายกันได้ทักทายกันได้สบายสบายนะครับ ผมก็มากระดานะ วันนี้นัดคนที่สามคือคุณต้าดูสำเร็จไหม สองคนไม่สำเร็จสักคนนะตอนนี้นะ <laughs> ไปนั่งรอหน้าจอไม่สำ พี่ทองหมุนวันนี้สองคลิปนาทีผ่านเลยใช่ เพราะมันได้ล้านมันแป๊บเดียวของผมมันโอ้ยคลิปเดียวของผมนะหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองสมุตมิมาก มาทักทายพูดคุยน้อยการไลฟ์สดมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งเนาะการมองเห็น แต่ผมก็ทำคลิปทำอะไรด้วยนะมันก็เยอะแยะหมดเลย
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็ได้โฆษณาเนาะแต่เร็วยังไม่ได้ เร็วก็คงอีกนานมั้งคลิปเราไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ก็ทำไปเรื่อยมากกว่า ไหนคุณเทวดานะ เข้าไปดูโปรไฟล์อ้าวกำลังม่วนซื่นอยู่อืมหลอกให้เรารอหน้าจอตั้งนานแท้คุณเทวดาเขา สวัสดีครับชวนทานข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกเครื่องดูซิเป็นตั้งไหนบ้าง เลยอ่ะอืมทานแล้วใช่ไหมทานกับอะไรอ่ะ ผมทานกะเพรามาเด้อผัดกะเพรา ทานกับผัดกะเพราด้วยกัน ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะการตั้งค่า ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่เจอเลยอ่ะ พี่ทองหมุนอีก เป็นเร็วหรือเป็นโฆษณาครับเป็นเอ stream ครับ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากครับ ของพี่กิ่งการนี่ที่ที่มีโฆษณาลงนี่เป็น ของผมผ่านเฉพาะโฆษณา แต่ว่าเอเร็วนี่คงคงยากอยู่ เพราะว่า ผัดกะเพราเพชรกะเพรา หลายร้อยคลิปแล้วแต่มันก็ไม่ปังสักคลิปอ่ะ คงอีกนานนะแต่ของคุณเชวุฒิเนี่ยปังทั้งสองคลิปอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ต้องกลัวครับแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมาแน่โดนทาง เอ ไอ เขาเตือนเขาอะไรต่างๆมาครับก็มา สรุปแล้วก็ทำเป็นคลิปยาวแนะนำให้กับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปชม สวัสดีครับ ทานข้าวด้วยกันเด้อผัดกะเพรา เราเองเนาะสบายเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกท่านทานข้าวด้วยกันด้วยนะฮะก็คุยกันไปทานข้าวไป ก็มีความสุขตามอัตภาพตอนนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับสวัสดี ครับ ทุกคน อืมน่าจะได้ยินอยู่นะ ลงทุกช่องทางวันนี้ก็น่าจะครบแล้วครับผมทำพยายามทำทุกวันให้ลงครบทุกช่องทางคือคลิปสั้นคลิปยาวเนาะข้อความสตอรี่รูปภาพ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาชมทีหลังเนาะก็สู้ครับ พยายามนะเดี๋ยวมันก็สำเร็จครับ คุยได้เป็นชั่วโมงก็แหละ แต่เวลามันเร่งรีบผมก็เลยเอาสิบห้านาทีมั้งก็เยอะอยู่นะ นั่นแหละครับประมาณนั้น แต่ก็ผมตอนนี้ก็การเข้าถึงผมมันลดลงนะครับของผมนะ ผมกำลังแก้ปัญหาอยู่ผมรู้ผมไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่การเข้าถึงผมลดลง
จริงๆพี่พี่ใช้เน็ตบ้านหรือเน็ตไร้สายอ่ะ สัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมที่พี่ใช้อ่ะ
เพราะตอนเย็นผมคงไม่ไลฟ์แล้วคงไลฟ์ตอนพักเที่ยงทักทายทุกท่านก็คงน่าจะพอแล้วครับ ภารกิจต้องมีงานก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับก็พยายามไลฟ์ตอนช่วงพักครับ น้องหมุน นั่นน่ะสิวันนั้นผมไปรอพี่ตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มก็เข้าไปสุดท้ายไปเจอไอ้ คุณไอ้ชุติการ ทานข้าวด้วยกัน
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
แจ้งผมหน่อยก็ดี <laughs> เพราะผมก็มือใหม่เพิ่งผ่าน stream มาก็ลุ้นเหมือนกันว่ามีโฆษณาลงไหมก็ผมทำ